สวัสดีจ้า นี่ สิ่งที่พูดกำอยู่ในมือแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา กับผลิตภัณฑ์จาก Tarte นะคะ นี่คือ Tarte นะคะ Face Tape นะคะ Foundation นะคะเตแนวนะคะ มาแบบนี้เลยนะคะ กดเนื้อให้ดูสดๆนะคะ ดิฉันบอกเลยว่าหนึ่งมันมีความเป็น <coughs> โอ้ย <laughs> ไม่ได้เป็นอะไรนะเจ็บ เป็น full coverage นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเขาเนี่ยมันจะมี ความหนาเล็กน้อยนะคะ ใครที่ชอบแบบเนื้อตินเนื้อบางๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ข้ามไปเลยนะคะ เพราะคิดว่าไม่ได้แน่ๆนะคะ นอกจากจะเป็น full coverage แล้วนะคะ ตัวของเขาเองเนี่ยยัง ติดทนนานถึง 12 ชั่วโมงนะคะ เป็น transfer proof ก็คือการเลื่อนหลุดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นผิวมันอย่างดิฉันเนี่ยชอบมาก ชอบเลยแหละ นะคะ รักเขามากเลย นะคะ ถึงแม้มันจะมีความหนานิดหน่อยก็ตามนะคะ แถมยังกันน้ำกันเหงื่อได้ด้วยนะคะ ครบสูตรจริงๆนะคะ ด้วยเทคโนโลยีของเทปเทคโนโลยีที่มีอยู่ใน Shape Tape Concealer นะคะ ซึ่ง ทุกคนรักมันมากอยู่แล้วนะคะ เทปเทคโนโลยีนะคะ ในการ cover ผิวต่างๆเนี่ย ดูดิ เห็นไหม ลงมากี่ดูสิ เห็นไหมล่ะ นี่ไม่ได้โกงนะ ลงให้ดูสดๆอย่างนี้เลยนะ เลิศ กันได้นะคะ Face Tape Foundation นะคะ อย่างที่บอกนะคะ Natural Matte Finish นะคะ แล้วก็ Full Coverage เลยนะคะ ติดทนนาน 12 ชั่วโมงนะคะ Transfer Proof Sweat Proof นะคะ แล้วก็ Waterproof ด้วยนะคะ